ครับผมพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง
ถุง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 
เอาบาเตอร์ ได้ยังมานี่
นี่เนาะปลาปากเป็นโอ้ยปลาปากตายพี่น้อง
เออเป็นไรมองหนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกเมื่อคืนนี่
ปากตาย
เฮ็ดจังบ่ทัน
เอาปลาทาดมามันจังเป็นหลายๆไหมระวังอันนั้นออกมาเด้ออยู่ไหนฮะ
งู
เอ้
ขังงูไว้
ยเอ้ย
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งปลาฝนตกใหม่
ฝนตก
ฝนตก
แต่ว่าปลานั่งกันผู้เจ้าเอาไว้แกงเลย
ฝนตกยามหนาวพี่น้อง
เออ
ฝนที่บ้านจะตกยามหนาว
ปาดฝนตกเมื่อคืนนี่
ส่งไว้แจ่วเด้เห็นว่ากระได
โอ้ยมันที่ห้าตัวนึกค่อยก็น่ะแกงนี่เดี๋ยวถ้าค่อยมะนาวจะมาแกงเห็นใจค่อยเด้ผู้ห้าก็ได้บ่ได้กินแต่จักอัน
อืม
เออเขามีเท่านี้เออพอเด้ก็หมดแหละมีแต่ปลาขาวพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ไปการอยู่เด้เนาะ
ปลาหยังพี่น้องเบิ่งแหน่
พอพอพอ
ปลาหยังเขาเอิ้น
พะแยง โอ้ยเอาว่าหมดหั้นแหละคันเอาไปให้พ่อเดชานคำผลห้าก็กินปลาตีเด้นี่คือกินปลาขาว <laughs> อิ๊วเอาใส่ถุงใส่ถุงเถอะ
นี่ที
นาทีขึ้นซื้อ
เออ
ซื้อเอาซื้อทันที
ปลาขาวตัวเดียวนี่เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อืม
ตามหมดเนาะ
ชอบเราทำดู
เอามาแต่นี่
อยากเห็นว่าอยากได้
เอาปลากระจายล้วนๆเลยพี่น้องปลากระจาย
ปลากระจายถ้ามันรวมกันนี่แม่นได้หลายกว่านี้
ปลากระจายเด้อพี่น้องบ่แม่นปลาน้ำน้ำห้วยเด้บ่แม่นปลากุ้มเด้พี่น้องมันกระจายอยู่
มันเป็นปลากุ้มบ่
ข้าวปลากุ้มนี้เอาขึ้นเหียบ่ได้ <laughs> เออคักๆพี่น้องท้องไฟ
ปลาก้อย
ให้เจ้าน่ะเฮ็ดแต่ให้เจ้าน่ะก้อยนำบ่นี่
บ่บ่บ่มีไผเฮ็ดดอก
ท่านเอาไว้ให้ปิ้งให้แม่เห็นบ่ก็ได้
เอาละแม่
ฮะ
จักปิ้งหนึ่ง
เอาอัน
เอาปลาชนะเอาไป
เออ
บ่ได้ดอก
ชิบหายเลย
ตัวตายเด้งั้นอย่าเอามาเฮ้อ
เอาไปตัวนี้เอาไปไปไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่เอาไว้ให้ปิ้ง
มามามา
อันนี้ก็สิเอาบ่ครับนี่ไปปิ้งบ่ครับ
ใส่ถุงซื่อๆครับ
<laughs> ซื้อแต่เด้อมันเป็นพงอยู่ในถุงเลย
อืมซื้ออยู่
<laughs>
เอา
ซื้อจิต
เงินไผครับทอนเลยครับเอออันนี้จักบาทอันนี้เอาจักห้าบาทซะบ่เอาจักยี่สิบบาทซะเอาบ่เอาหลายพี่น้องเออรู้จักทีบเนาะล้างมาเข้าพร้อมเนาะอ่าได้การได้การพี่น้องมานี่นะทางนี้ก็นาแกงนาแจ่วคือนาแกงนี่ล่ะ
ไปแก้ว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 
เอา
แก้วแก้ว
คลิปนี้ไม่สั้นแล้วเนาะขนาดว่าไปทดลองเบิ่ง
เบิดพี่น้องเบิดบ่พอกัน
<laughs> เอาตอนนี้แหละครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตอนเช้าๆฝนตกทำดอกมะม่วงของเพิ่นเว้ามันทำบ่หำบ่จักบ่แห้งปานเลยดอกพี่น้องพอใส่ขาลงย้อยๆนี่แหละอ่ะส่ำนี้แหละครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อสวัสดีครับ